กับผมปรีชาธรสงวนชมอดีตเป็นนักวิชาการเกษตรประจำสำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมครับทำงานในพื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ปี 2546 ได้รู้จักกับ นาโนแม็กท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านให้ข้อมูลและก็ให้ทดลองใช้ ก็นำมาใช้กับตัวเอง นะครับอันที่หนึ่งใช้กับ ส่วนตัวอันที่สองใช้กับพืชผัก ข้าวไม้ผลยางพาราและกระปาล์ม ทดลองใช้นะฮะและก็มีสมาชิกหลายท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมในการทดลองใช้ก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันอะไรแตกต่าง แร่ชนิดนี้ทำไมมันไม่เข้ามาในบ้านเราทำไมมันไม่มีในบ้านเรา นะครับ ก็เสาะแสวงหาและก็สอบถามท่านอาจารย์ว่ามีที่เกาหลีนะครับเป็นโรงงานขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ เขาส่งทั่วโลกนะแต่ละประเทศในยุโรปก็จดสิทธิบัตรเพื่อ นาโนแม็กไปใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่น ผลิตภัณฑ์อาหารผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม แล้วก็ปุ๋ยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยารักษาโรคสัตว์นะครับยารักษาโรคคน นี่คือข้อมูลดีๆนะฮะ โอ้ มันดีขนาดนี้เราต้องเรียนรู้นะครับเรียนรู้ก็ไปที่ เกาหลีเลยนะที่เกาหลีและก็ ไปเรียนรู้นะครับข้อมูลดีๆของ ผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารธรรมชาติเป็นแร่ธรรมชาตินะครับที่ cover มากนะครับก็ หลังจากได้ทดลองทดสอบแล้วก็ สอบถามได้ข้อมูลแล้วก็มา ทำการทดลองนะครับ ดูการทดลองดูการใช้นะฮะที่ประเทศเกาหลีปรากฏว่า ไปสอบถามหรือไปเอาข้อมูล คือโรงงานกิมจิ นะครับโรงงานกิมจิเป็นโรงงานที่ ผักกาดขาวนะครับ มาดอง นะครับในภาษาเกาหลีเขาเรียกกิมจินะครับ ทุกๆบ้านจะต้องมีกิมจิอยู่นะฮะกิมจิเหมือนปลาร้าบ้านเรานี่แหละ นะครับแต่มันเป็นปลาร้าผักนะครับมีกุ้งแห้งมี โอหลายอย่างอยู่ในนั้นนะฮะและก็ออกรสชาติเปรี้ยวๆมันเอาผักกาดขาวนะครับที่ใช้ด้วยนาโนแม็ก มาผลิตเป็นกิมจิผักกาดขาวต้นหนึ่งบ้านเราแค่7 ขีด แต่ของเขานะ8 กิโล7 กิโล8 กิโลมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา นะครับแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะมากโอ้ยาวมากใหญ่มากนะครับแล้วก็ กรอบหวาน นะครับ พอทำกิมจิแล้วได้ผลผลิตเยอะนะฮะคือพอมันยุบตัวนะครับ ก็ได้เยอะนะครับ อันนั้นก็ได้สัมผัสกับเกษตรกรหาเกษตรกรที่ทำนา ในประเทศเกาหลีนะครับ1ไร่นะครับ40 เมตรมณฑล นะครับ คือ 1,600 ตารางวา นะครับ จะได้ผลผลิตเฉลี่ยแล้วนะฮะเฉลี่ยแล้ว พื้นที่ของเกษตรกรรายนี้มีประมาณ3ไร่ นะฮะ3ไร่คือครึ่งเฮกตาร์ เฮกตาร์หนึ่ง6ไร่3งานที่ได้นะครับ ผลผลิตที่ได้ ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่6ตัน 6,000 กิโลต่อ1ไร่ ซึ่งมันพอได้ฟังผลผลิต หัวใจผมพองโตเลย นะครับพองโตอยากจะมาบอกพี่น้อง อยากจะมา ให้ข้อมูลกับพี่น้องเกษตรกร วิธีการต่างๆนะฮะช่วงระยะการเจริญเติบโตการแตกรากการแตกกอ เรียนรู้อย่างละเอียดนะครับ แล้วก็นำมาปฏิบัติที่นี่ นะครับ ที่ประเทศไทยที่บ้านเรา สูงสุดนะครับ สูงสุดที่ทำได้คือ2ตัน 2,200 กิโล นะครับ